โอเค
โอ้โหตึงอยู่ไหม
2 วิ
ตึงอ่ะ ตึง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 
เออ
เดี๋ยว
หน้าใช่ไหม
เออ เออ เผื่อเป็นอะไรไป
เป็นอะไรไป
ฟ้องทนายตั้มเลย
โอ้โห อุ้ย หมอฉีจัดกระดูก
เออ เออ
เอาอย่างเงี้ย เฮ้ย เริ่มเป็น ARP แล้วมั้ง
อืม
เรียบร้อย
42 วิละ
เป็นหมอได้เลยนะ
พยายามอ่อนๆตัว อย่าไปแข็งตัว
พอ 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 อ่อนนะ อย่าตึงนะ
มันคอดังแป๊กเลยอะ เอวลั่นปักเลย
อุ้ย มันไม่ลั่นอ่ะ เอามา เอาไป ลั่นเนี่ย เมื่อกี้เขาดึงอย่างนี้เลยนะ โอ้ย หนักหัว โอ้ย มือลื่น ดึงไม่ได้ ทางโน้นดังขึ้นเลย
เออ ผม
ลื่น ต้องใช้ผ้า
ผมมันดื้อ
แผนตาบุญชูจะขึ้นเป็นรอง
จำไหม
เอ้า มันผ่านทำไมนะ มันบอกยกเลิกทำไม มันเกิดอะไรขึ้น กด
ยกเลิกนะ ก็กดใหม่
ขาหลัง
กด
ยกขาขวามา
เออ
ยกขาซ้าย ขาซ้าย
ขาซ้ายแล้วงอเข่า
ขาซ้าย ขาซ้าย
เออ เออ
ได้ดีล้มนะ
ทำไมตัวใหญ่จัง
แล้วงอเข่า
เออ งอเข่าขึ้นมา มา อ่ะ หนึ่ง สอง
ปึ๊ด
ดังไหม นี่ยกขาขวามา อุ้ย ตัวใหญ่อ่ะ
ต้องเอาหมอคนใหญ่
ๆ เออ ผมนี่ยังไง หันหลังให้ดี โอ้โห ลั่นเลย
ลั่นไปเมื่อกี้
หลังลั่นไหม เออ
เรียบร้อย
ไม่ลั่นเหมือนตัวเนี้ย
เออ ผม
ตัวใหญ่ไง
เออ
เออ
ต้องหมอต้องตัวใหญ่กว่าอันคนไข้